สวัสดีครับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมเนี่ยชื่อบวงนะครับ ที่วันนี้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าผมอยากจะมาแนะนำเกมเกมหนึ่งเกมนี้ชื่อว่า Path of Exile บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแบบเดียวกับ Diablo สำหรับคนที่เคยเล่น Diablo เนี่ย เดี๋ยวพอเข้าไปก็จะเห็นว่าแบบมันคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเกมกัน นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราโหลดเกมมาแล้วเปิดมาปุ๊บ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเกมไว้ให้ เป็นเว็บของเกมเองเลย ก็คือเข้ามาเราก็ต้องใส่ ID Password ซึ่งก็คือสมัครในเว็บที่ผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็เลือก Gateway Gateway ก็จะมี 4 อัน ถ้าสมมุติว่าอยู่ในไทยเนี่ย เลือกสิงคโปร์ก็จะไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ ครับผม เกมนี้เนี่ยบังคับให้เล่นออนไลน์ คือต้องมีเน็ตเล่นออฟไลน์ไม่ได้ แล้วกดล็อกอินเข้าไป ก็จะมาที่หน้าจอนี้นะครับ หน้าจอสร้างตัวละคร ผมเนี่ยเล่นไปสักพักแล้ว นี่คือตัวละครของผม ตอนนี้ก็เยอะพอสมควร เดี๋ยวผมลองสร้างตัวใหม่ให้ทุกคนดูก่อนนะครับ กดที่สร้างตัว มาถึงก็จะมีตัวให้เลือกอยู่ 6 ตัว คือเกมนี้แบ่งออกเป็น 3 สายหลัก เป็น Strength Dex แล้วก็ Int นะครับ ก็คือตัวเนี้ยชื่อว่า Marauder ตัวนี้เป็นสาย Strength เป็นหลัก
I am a warrior. I was born to fight,
ส่วนตัวเนี้ย ชื่อว่า Witch
raised to defend my.
Witch เนี่ยเป็นแนวนักเวท เป็นสาย Int นะครับ
They were right to fear me.
แล้ว ก็
If only they had listened to their cowardice.
ตัวนี้ Ranger
Had they not taken can't own a life.
Ranger เนี่ยเป็นสาย
Not a deer's, not a rabbit's,
agi ก็คือ ใช้พวก ธนูอะไรพวกนี้ครับ
not mine.
แล้วก็จะมีสายผสม
Every soul has a earth-given right to live however they will,
สายผสมก็ จะมีสายผสมระหว่าง Strength กับ Dex
however they can.
Strength กับ Dex เนี่ยจะ เป็นตัวนี้ก็คือชื่อว่า Duelist ตัวนี้นะ
I take from the wilderness however
Was I supposed to bear such insults with affection simply because of his high birth?
ครับ แล้วก็เป็น Dex กับ Int Dex กับ Int เนี่ยชื่อตัวนี้ชื่อว่า Shadow
At
ตัวนี้ตัวโปรดผมเลย ผมเล่นตัวนี้มันดูเท่ดี แล้วก็มี
Silence a big mouth, get a big pay.
สายผสมอีกสายหนึ่งก็ คือ Strength กับ
And no one is going to be the wiser.
Int ชื่อ Templar นะครับ
I fought, wept, and bled for God and the Order.
คือจริงๆ 6 ตัวเนี้ย การสร้างตัวละครเนี่ยมันก็สำคัญจุด
Died for my Templar brothers,
หนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญมากเพราะว่า
every single one.
เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายมากเลย
And how did they reward my piety, my devotion?
1 ตัว
They exiled me
เดี๋ยวผมสร้างตัวละครตัวนี้ให้ ดูเป็น
to the land of the dead.
I am a warrior.
sample
I was born to fight, raised to defend my tribe.
นี่นะครับ เป็นสาย Strength
Now, I have been taken from my people,
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าในเกมนี้เป็นไง
chained and exiled by cowards who fear death.
นี้มีแล้ว
Death is my brother. I do not fear him.
ใส่ชื่อมั่วไป
I see him in the eyes of the men and beasts that I kill. I feel him traveling beside me to the
แป๊บหนึ่งนะ ฮะ นี่ครับ เข้ามาถึงก็จะเป็นแบบนี้ ก็เก็บของ นี่ของจะเป็นแบบไดโบเลย กดตัว I ขึ้นมามีหน้าจอในของนะฮะ นี่เป็น Driftwood ครับ ก็คืออาวุธทั่วไปก็คุยกับคนนี้กด continue ผีก็จะมากัดมันแล้วเราก็ตีมัน เนี่ยพอฆ่าแล้วมันก็จะ drop gem มา
When I kill a man, he stays dead.
เดี๋ยว ในคลิปหน้าเนี่ยผมจะบอกว่า gem คืออะไร อันนี้คือสาธิตให้ดูคร่าวๆก่อน นี่ครับ ตัวเกมก็จะมีอย่างนี้ฮะ มี gem เวลาเราใส่ gem เข้าไปในอาวุธเนี่ย ก็คือมันจะใช้ skill ได้ อันนี้คือ skill Heavy Strike เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเนี่ย กดคลิกขวาปุ้ง มันก็ drop ของใส่หมวกอะไร นี่แบบ Diablo เลย แล้วก็ ตะเกีย gem เนี่ยเป็น Active Skill ยังมี Passive Skill อีก เดี๋ยวผมจะกดให้ดู นี่คือ Passive Skill ของเกมนี้นะครับ มีประมาณ ผมไม่รู้ว่ามีประมาณเท่าไหร่ แต่รู้ว่ามันเยอะมาก ก็คือ มันจะมีจุดอยู่ 6 จุดหลักๆ เนี่ยครับ ตามที่เมาส์เลื่อนไป ก็คือผมเล่นตัว Strength เนี่ย มันจะเริ่มจากจุดนี้ Marauder ทุกตัวเนี่ยจะเริ่มจากจุดนี้ แล้วเวลาอัพก็คืออัพได้ 2 สาย แล้วก็ ถ้าจะอัพ skill นี้เนี่ย ต้องอัพ skill นี้ก่อน คือตามสายที่เชื่อมไปครับ สายเชื่อมไปถึงไหนก็อัพได้ถึงนั่น ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มของ Witch สาย Int จะอยู่ข้างบน แล้วก็อันนี้จะเป็นสาย Dex สาย Dex ก็อยู่ขวาล่าง ตรงนี้ Ranger นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือระหว่าง Strength กับ Dex ก็จะเป็น Duelist อันนี้เป็น Strength กับ Int เป็น Templar แล้วก็อันนี้เป็นInt กับ Dex เป็น Shadow นะครับ นี่ก็เป็น basic คร่าวๆของเกม Path of Exile นะครับ ซึ่งเริ่มแรกๆเนี่ยอาจจะดูน่าเบื่อ เดี๋ยวผมลองเข้าตัวที่ผมเล่นไว้แล้วเลเวลสูงๆเนี่ย ทุกคนอาจจะได้เห็นแบบ คือคนส่วนใหญ่เล่นเกมนี้แล้วแบบชั่วโมง2ชั่วโมงแรกรู้สึกว่าเกมมันอืดมาก มันน่าเบื่อก็ลบทิ้ง เดี๋ยวผมจะลองโชว์ให้ดูว่าไอตัวที่มันเล่นแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงที่เลเวลสูงๆนะครับ ตัวนี้ของผมเลเวล58นะครับ ตัวนี้เล่น Shadow ถือว่ายังไม่เยอะมาก เลเวลนี้ยังไม่เยอะมาก ถ้าเลเวลเยอะจริงๆก็จะประมาณ 70-80 นี่ครับ Shadow ก็จะเป็นแนวสายกึ่งกึ่ง Dex กึ่งกึ่ง Int ก็คือมีเวทแล้วก็มีความคล่องตัว เนี่ยครับ เดี๋ยวลองใช้ skill ให้ดู อย่างอันนี้เป็น skill aura นี่ แล้วก็มีเสกกระดูก เสกกระดูกนี่เป็นของสาย Int นะฮะ นี่ฮะ เราก็เสกกระดูกมาแทง แล้วเราก็ปล่อยสายฟ้าใส่มันนี่ นี่คือตัวอย่างของตัวที่เวลเยอะแล้ว มันเริ่มมี skill ให้ใช้เยอะแยะ เนี่ยเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูในตาราง skill ผมก็จะอัพมาอะไรประมาณนี้แหละ ก็คือมันต้องเรียนรู้ไปสักพักหนึ่งเกมนี้มันสนุกตรงที่การเราแบบขึ้นมาสร้างตัวละครใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลยอยากจะลองมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นไง ก็หวังว่าทุกคนดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากจะลองเล่นเกมนี้ดูหรือถ้าอยากไม่อยากลองก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า